บอกกูเบียวเบียวเบียวมึงไอ้ ไอ้เจมนะบอกกูเบียวกับน้องกูนะไอ้หลัง
ครับ
เบียวไหม
ไม่เบี้ยวนะครับ
ไอ้เรื่องนี้ต้องถึงหูไอ้เจิดถึงหูไอ้เจิดแล้วด้วย มึงขำอะไร เนี่ยแล้วที่มึงทำรถกูไปว่ามึงไหม
ยังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย
บอยเมื่อวานมึงแต๊ดแต๊ดแต๊ดนะเล่นไปหลังไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรน้องไอ้บอกพวกกูเบียวเบียวมึงอะคนเราก็มีจิตใจรักเกมนะน้อง
ใช่ครับ
นี่คนเรามันรักเกมบอกดิคนเล่นเกมมันมันแย่ทุกคนเลยเหรอ
ไม่แย
มันไม่ได้แย่อะไรเลย
่ มันแล้วแต่สังคมเกม แล้วแต่คนเว้ย
ไอ้ ทีแม่งแต่งรถแต่งอะไรกันนะนี่ทีทำรถทำอะไรกันกูไม่เคยว่าไม่เคยบ่น แต่เล่นนิดเล่นหน่อยด่าเล่นนิดเล่นหน่อยว่าเพื่ออะไรเอาพูดพูดดิเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ด่ากูอย่างงู้นอย่างนี้บอกเบียว เบียวมึงอะเบียวมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพังแบตเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมไอ้มึงก็ไม่ชอบเหมือนกันบอกดิคนรักเกมอะมันผิดไหม
ไม่ผิด
ชีวิตแต่มันก็เกิดมามันก็ต้องสีสันชีวิตบ้างเนี่ยชีวิตประจำวันผมก็อย่างเงี้ยพอถึงเวลาโอเคมันมีเวลาให้เล่นเราก็เล่นมันไม่ใช่มาด่ามาว่ากันไปด่าไอ้หลังอย่างนี้ตบมันตบเองใช่ไหมวาน แรงไหม
แรงอยู่ครับ
ทำน้องกูเกิน เรื่องนี้นะฝากถึงฝากถึงใครบ้าง
เกิดเกมปิ้ง
ฝากถึงเจิดเกมซิ่งนะถ้าคลิปนี้ได้เห็นก็ฝากเยียวยาด้วยเรื่องนี้
ไม่ไหวจริง
เออไม่ไหวจริงว่ะ
แล้วแค่เบียวเขาก็เคืองแล้วอะ
เออเราไม่ได้เบียวแต่เราแค่อะไร
เป็นเดียวกับ Free Fire
เออ ฝากถึงไอ้เจิดเกมซิ่งนะคลิปนี้นะน้องนะพี่ฝากจริงพี่ฝากดูแลหลังด้วยจริงไอ้หลังโดนตบหัวมั่งโดนล้อฟันเหลืองมั่ง
โด
มันไม่ได้เป็นเลยไหนหลังดู
อย่าดีกว่า
มันไม่ได้เป็นเลยฝากถึงเจิดเกมซิ่งนะถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากเยียวยาน้องด้วยแล้วกันเพราะว่าถูกข่มเหงถูกรังแกถูกว่าถูกอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยถูกข่มขืนด้วยถูกข่มขืนทางวาจาทางฟันน่ะโดนบูลลี่อีกโดนอะไรอีกเนี่ยน้องมันเนี่ยออกมานั่งเล่นกับเพื่อนกับฝูงมันไม่เห็นเป็นไรเลยนะน้องนะ
จริงๆ
ชีวิตแต่มันก็เล่นเกมเล่นอะไรมันเป็นชีวิตจิตใจ
สีสันในชีวิต
เออฝากบอกดิไอ้พวกที่บอกเกมดินน้ำมันน่ะ
มึงปั้นได้ป่ะ
เออมึงเอาไหมมึงปั้นได้ไหมปั้นเป็นรูปอะไรได้ถึงถึงจะยอมรับอ่ะ
มึงปั้นในเกาะสวรรค์ให้ได้กูยอมรับเลย
โอ้โหโคตรเบียวอ่ะ โอ้นี่เบียวจัดเลยก็นั่นแหละครับผมฝากถึงคนที่เล่น Free Fire ด้วยนะคือเรามารวมใจกันดีกว่าเราอย่าด่ากันเลยตอนนี้แหละทุกคนอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกอนาคตจะเป็นยังไงตอน stream ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงเนาะ
ไม่มีปัญหา
ตามนั้นตามนั้นตามนั้นคือจบ
ไอ้เดี๋ยวมึงเจอกูเย็นนี้กูได้ยินคำข่าวคำด่ากูอีกแล้วนะไอ้นี่เดี๋ยวมึงเจอกูเย็นนี้กูเอาแน่มึงเจอกูแน่ๆล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมิดยูน้องมันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม
เอากันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เจมส์ไรอยู่เพื่อน
คือสอนไม่จำใช่ปะ
อะไร
คือไอ้ต้องลงมืออีกใช่ปะคือมึงเบียวเกินไปแล้วนะ ลาดหัวนี่คือ
ไม่ผมมันเข้าใจ
คือ
อ่าเดี๋ยวจะไป
ไม่น้องมันแปรงฟันแล้ว
ไม่กูเข้าใจแต่มึงมึงเล่นน่ะมึงเงียบเงียบเลยป่ะเวลาย่าเขาขายของมาเขาเหนื่อยเนี่ยมึงตะโกนกันอยู่สองสามคนเนี่ยแล้วบอกเลยนะในในเนี่ยในช่องแชทมึงนะ ลงคลิปแรกไปนะด่ากูนะ
ไม่ใช่น้องมันก็เป็นห่วงมันก็ปกป้องว่าเออ
ไอ้มีทนายนะกูฟ้องหมดนะด่ากูเสียหายมาเม้นในช่องกูอะ
ไม่เขาก็น้องมันมาบอกว่าพี่เจมส์ทำไมถึงพูดไม่ดีกับพี่ปางกับน้องลาง
มึงฟังนะกูไม่ได้พูดไม่ดีกูมาเตือนด้วยความหวังดีกูรักเพื่อนกูรักน้องแต่พวกมึงต้องรักกูด้วย
มึงก็รักมึงก็รัก มึงก็รักมึงก็รักให้มันถูกหลักเพื่อน
อันนี้มันไม่ถูกตรงไหน
น้องมันอยากเล่นมันก็เออให้มันเล่นไปไม่เป็นไรหรอก
แล้วนี่คืออะไร
น้องๆเขารักนี่เขาอยากเล่นเนี่ยเขาอยากเล่นเกมเนี่ย
แล้ววันนี้จะหยุดกี่โมง
เที่ยงคืนแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้ครับ
สามทุ่มอยู่เลย
ไม่ต้องพูดมึงอะตัวดีเลย เลิกซะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเลิก
เบียวกันไปเรื่อยแล้วเบียวกันโอ้โห
มันไม่ได้เบียวแค่อะไรดัง
ข้าวปลาหากินมั่ง
หลังพูดไปดี
เป็นเรื่อง Free Fire
อะไร
ไม่มีอะไรพี่
เอา
อะไรพูดอะไร
ไม่มีอะไรครับ
พูดใหม่นี่อะไร
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ได้เบียวเอ้ย
อืมไอ้นี่
เล่นเล่นกับน้องๆมันน้องๆมันก็อยากเล่นเกมด้วย
พอเถอะปาล์มพอเถอะอานนท์
เฮ้อไม่สังคมเกมอะมันมันไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิด
แย่มึงไงแย่สังคมเกมเขาปกติอยู่แล้วแต่มึงอะทำให้มันแย่มึงเล่นก็เล่นดีๆมึงจะตะโกนทำไมโวกเวกโวยวายทำไม
ครับครับครับไม่แต่งงานนะครับครับเพื่อน
เนี่ยแล้วเขายงขยะเนี่ยเอาไปทิ้งเลยนะเนี่ยนี่โอ้ซะไปหมดนี่นี่ดูนะครับโอ้โห นี่แดกตรงไหนตรงนั้นเลยนี่
ไม่เก็บอยู่เพื่อนน้องมันก็อยากเล่นเดี๋ยวพาน้องๆเล่นเกมแป๊บนึง เกมแป๊บเดียวพาน้องๆมาเล่นน้องๆมันอยากเล่น
ใจเย็น ได้
พอพอพอได้แล้ว
เนี่ยพาน้องๆมาเล่นเนี่ยมันก็มีคนเก่งๆเยอะนะมึงอนาคตเด็กไทยนี่มันมันอันนี้นะเว้ยกูจะบอกให้
พอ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 เถอะพอเถอะไป
เนี่ย
ลุกกันได้แล้วพวกมึงเนี่ย
โอ้มึงอย่ามาพูดอายเขา
เนี่ยแล้วกล้องเนี่ย มั่วไปหมดเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
ใช่มาทะเลาะกัน
เล่นแล้วก็ชาร์จเล่นแล้วก็ชาร์จมึงจ่ายค่าไฟนะวันเนี้ย ทั้งคู่อ่ะ
ครับครับน้องมันก็อยากเล่นเออมันก็
มึงอยากเล่นไหม
เป็นเวลา
มึงมันไม่อยากเล่นมันใส่หน้าใส่กู
อย่างแล้วแต่น้ำหักหน้ากูนะ
ลุกอย่างนั้นลุกไป
อยากเล่นผมบอกว่าอยากเล่น
ให้น้อง
เอามึงกลับกอกเลย
ให้น้องมันอันนี้หน่อยนี่นี่นี่น้องคนนี้ชื่อมิกยูนี่น้องคนนี้เก่งมากผู้หญิง
ไม่รู้ละมิดไหนแล้วก็ไม่รู้ละกูไม่ถูกใจสักคนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปละ
งั้นจบตอนนี้เลยจบตอนนี้
พอ
จบตอนนี้โอเค
ไปเลย
จบจากนี้นะ
โอเคโอเคครับเหลือสิบสี่ตัวละ
เดี๋ยวกูมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงทุกคนมีเรื่องแน่ชอบหาเรื่องหาอะไร ไม่เข้าใจจริงๆคนเรามันเล่นเกมมันผิดไหมอ่ะผมถามดิ อ่ะผมถามทุกคน เล่นเกมมันผิดไหมเล่นเกมอ่ะมันไม่ผิดมันไม่ผิดอะไรเลยการที่เราจะเล่นเกมเนี่ยเราก็ enjoy ใช่ไหมน้อง
ดูเจไดเจได
นี่มึงดูน้องกู นี่มึงดูน้องกูนี่ไอ้นี่ก็โหดไอ้น้องนี่
เบอร์ห้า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 
มิกยู มิกยูโหดจัดนี่เจไดเด็กใน clan น้องใน clan เอาหน่อยเป็นมนแคนอะต้องแก่งครูนะนี่เอาจริงมันพูดไม่ถูกนะอย่างเงี้ย อ้าว
คือมันหาตังค์ด้วยเนี่ย
มันไม่ใช่ไอหาตามส่วนหนึ่งคือมันเป็นเวลาที่เรา relax อะถูกไหมพี่พูดถูกไหม
ใช่เป็นเวลาเป็นเวลาพักแล้ว
เอาเราเล่นของเราแล้วเราไปรบกวนใครอ่ะแล้วตอนมันแต่งรถอะเราก็ไม่ได้ไปว่ามัน
เขาบิดรถท่อดัง
อ่ะฟังผมนะบิดรถยังท่อดังอีกเป็นมลพิษเอ่ยอะไรเอ่ยการจราจรติดขัดเอ่ยอ่ะผมถามว่าผมผิดอะไรมาเล่นผมก็ enjoy enjoy กับเกม
เราได้ตังค์ด้วย
เออเนี่ยได้เล่นกับทุกคนเนี่ยได้พบปะผู้คนใหม่ๆเนี่ยวงการเกมมันไม่ได้วงการที่แย่นะเว้ย
ในผู้ติดตามได้มีอะไรด้วย
เออเนี่ยเราได้คุยกันเนี่ยแล้วทีมันไปเบิ้ลรถแล้วสังคมมันก็แบบโอ้โหมีแต่มลพิษนะมีแต่ควันรถอย่างนี้แต่งรถท่อดังอย่างนี้อันตรายอย่างนี้
บีเอ็มด้วย
นี่ต่อให้พวกผมเบียวนะพวกผมก็เบียวกันในเกมเฮ้ยไม่ได้เบียวเราไม่ได้เบียวด้วยเนาะเสียงรถเอ่ยควันมลพิษเอ่ยเจอแดดเจออะไรเอ่ยเนี่ยผมถามว่ามันดีมันมีอะไรดีมันก็มีคนที่แบบขับรถแล้วมันดีอะแต่ไม่ใช่กับมันบอกว่าเราเสียงดัง แต่สิ่งที่มันทำอะ
มึงด่าใครฮะ
ครับพี่
กูตั้งกล้องไม่ได้มึงด่าใครฮะ เมื่อกี้มึงด่าใคร เมื่อกี้มึงด่าใคร
ไม่คุยกับ
เมื่อกี้มึงด่าใคร
คุย
กูถาม
คุยในดิส
กูดูในไลฟ์สดเมื่อกี้มึงด่าใคร
คุยในดิส
คุยในดิสเพื่อน
กูในดิสเหรอไอ้นี่ก็เออออกับเขาเหรอฮะ
ใช่ก็ในดิสไง
เบิ้ลรถแล้วไปเบิ้ลใส่หูมึงเหรอเบิ้ลใส่หูมึงเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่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 
ตี
ในดิสในดิสในดิส
เบิ้ลใส่หูมึงเปล่าฮะ
ไม่ครับ
แม่รับหลังนี่รับหลังนี่มึงมึงนี่รับหลังนี่
ยังมันกันรับหลังกันทุก
รับหลังนี่
ไม่เพื่อน
บอกกูแว้นบอกกูแว้นเหรอแว้นเหรอมึงมึงขับรถไฟฟ้าแรงแรงบอกไม่แว้นเหรอไม่แว้นเหรอ
เปิดมึงตามไปนะ
หืม มึงมาเปิดมาลุกมามาไว้สองเลยมาแบบนี้หายมาอีกสี่มา มา มามึงมา มึงมามึงมากับกูมึงมา
น้องก็บอกใจเย็นครับพี่เนี่ย
มึงมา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 กับกูมามึงลุกมามาลุกมา มา
ป่าป่าป่าเพื่อนป่าป่า
มา มาลุกมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาไอ้นี่มามาลุก
ไม่เอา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 
ขอขอพื้นที่กว้างๆหน่อยขอขอพื้นที่กว้างๆหน่อยมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาลุกมา มา
ไม่เอาไม่เอาน้องๆเล่นเกมอยู่
กับกูนี่มา
น้องๆเล่นเกมอยู่
ในช่องแชทด้วยป่ะมึงเอากูป่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงเนี่ยไปจับกูมึงด้วยป่ะ
ไม่เอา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 
ไม่เกี่ยวพี่
ลุกมา
ไม่เอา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 
กูไม่ไหวแล้วรับหลังกูบอกกูแว้นเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูแว้นเหรอแต่งรถไปชนมึงไงมึงเอาไหม
ไม่เอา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 ครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
กูไม่สนละมามารับหลังเหรอพวกมึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้รับหลังไม่คุยกับน้องมัน
รับหลังเหรอฮะ
คุยกับน้องเฮ้ยชนะ
เรื่องของแม่งมัน
เฮ้ย
มาลุกมา
ไม่เอาไม่เอาเพื่อน
มานี่โทรศัพท์มึงนะ
เอ้ย
มามาลุกมา
ไม่เอาไม่เอา
เลิกชาร์จเลิกชาร์จพอพอ จบ เลิกเล่น
มาให้น้องมาเล่นอีกเกมหนึ่ง
พอพอกูจะให้ถึงเที่ยงคืนนะมึงรับหลังกูนะรับหลังกูเกินไปแล้วนะกะให้ถึงเที่ยงคืนนะพวกมึงนะนี่รับหลังกูจบพวกมึงจบไปเลิกเลิกหลอกเงินคนดูได้แล้วเลิกไปลุก
นี่หรอคนดูเขา
กูแต่งรถอะกูแต่งรถใช้เงินตัวเอง
ไม่ใช่
กูใช้เงินตัวเองกูทำเงินตัวเองเล่นเกมเนี่ยมึงมาขอเงินคนดูเนี่ย มึงเอายังไงหลอกให้เขา donate เนี่ยแล้วเขาจะเอาเข้า clan เนี่ยกูไม่เห็นสักคน clan มึงเนี่ย
ไม่แคนเต็มแล้วถามไปหลัง
โอ้ยพอเออเลิกมาหลอกครับคนดูออกเลยครับไม่ต้องอยู่ clan มัน clan ปัญญาอ่อนอย่างนี้
เต็มใจให้ไหมน้องเขาบอกเนี่ย
ไหนคนไหน
นี่น้องเขาพูดเนี่ย
ไหนคนไหน คนไหนบอกเต็มใจให้คนไหนบอกมา
เขาเต็ม เขาเต็มใจ
มารับหลังพวกมึงนะกูเห็นละ
เราปักลิงก์ไว้เฉยๆเขาอันนี้มาเขาก็รักเรา
ไอ้ถ้าคนเขาไม่อยากได้เงินนะเขาเล่นให้คนดูอ่ะอันนี้จบ
เนี่ย เขาโดนเขา donate เองเห็นไหมหน้า
เออ
เขา donate เองนะมึงฟังเขาดิเนี่ยนะเขาฟังเนี่ย
จบจบพอ ไม่เอาไม่เอาพอครับพอครับเลิกครับปิดเกมออก
เขา donate เองเขารักเขารัก นี่เต็มใจเห็นไหมเนี่ยเต็มใจเนี่ยมึงอ่านดี
ไม่มีครับไม่มีเสียงดังเสียงดังเลิกพอจบเนี่ยแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย คืออะไรคือเบียวอะไร
ไม่ได้เบียว
เด็กช่างเหรอหรืออะไร
ไม่ได้เบียวเพื่อน
ฮะคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูแต่งตัวเนี่ยตัวละครเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อน
คืออะไรเอ้า
แต่งเล่นกัน
คืออะไร
น้องมันแต่งเล่นแต่งเล่นกันเฉยเพื่อน
หมวกกันน็อกโอ้โหมีเน็กไทนี่กีดาบโอ้โหใช่เลยนี่หัวตัดด้วยนี่
น้อง นายน้องมันแต่งเล่นกันเฉยแต่งเล่นกันเฉยเพื่อนปันรัก
คืออะไรครับ
เอ็น ที ครับเห็นไหมเราก็มีน้องๆรักอยู่
พวกมึงก็อวยกันไปเรื่อยได้ปัน
ถ้าน้องๆถ้าน้องๆเขาไม่รักเขาไม่มาดูเขาไม่มาเล่นด้วยกันหรอก
อวยกันเป็นเกินอวยกันแบบโอ้โหเบียวกันพอกันพากันเบียวอะ หลอกคนดูมาเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแต่งตัวแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวกลับไปดิกลับไปดิกลับไปชุดเดิมดิเมื่อกี้นี่ดิกลับไปดิ
อันไหน
เมื่อกี้กดเป็นไงเมื่อกี้นี่มีเสื้อวินด้วยกูเห็นนะ
เนี่ยน้องมันก็อยากจะเล่นเนี่ย
โอ้ยไปเล่นที่อื่นครับที่นี่เขาไม่ให้เล่นแล้วตัวบั๊กบงการมาแล้ว คำพี่ไอเลิกไป
นี่เห็นไหมเนี่ยพี่เจมส์ ไอ้ที่ปลามันบังคับให้ผมโดนนะมันบอกถ้าไม่โดนก็ไม่ต้องเข้าแกไม่ต้องเลยโอ้โห
นั่นเห็นไหมเห็นไหม
ว่ามึงเกินแล้ว
ใส่อะไรอ่ะ
ดู
เกิน
อะไร
ดู
ใส่ร้ายเกิน
ดูดู
ว่าว่ามึงมึงใส่ร้ายกูเกินไปแล้ว
ดูครับ เป็นไงครับคนที่เขาอยู่ข้างผมเขารู้หมดนี่นะสิบบาทเมื่อกี้เนี้ยเอาคืนเขาไปด้วยตัวเด็กถูกใจเอ้ยส่งเลขส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนคืน
ของ ของเล่น NONTAWAT ดูมันดิ
ส่งเลขบัญชีมาแล้วแล้วมีน่กอะไรอะนกอะไรตามหลังอีกเนี่ย
ไม่ใช มัน Phoenix Hummingbird
มึง โอ้โหไอ้นี่รู้ทุกอย่างเดียวตลอด
ไม่ใช่ ไม่ใช
โอ้โห
่
พอพอ
อีกเกมนึงเพื่อนอีกเกมนึงเพื่อน
พอพอพอไม่ต้องเกมหนึ่งแล้วไปลุกลุกไป
เกมเดียวเกมเดียว
ไปอาบน้ำอาบน้ำโอ้โหตัวก็เหม็นเหมือนกัน
นี่เห็นไหมนี่มิดยูนี่มิดยูมิดยูน้องรักนี่
อะไร เต็มใจโด stream
stream เนี่ยหนึ่งหนึ่งกับผมก่อนเนี่ยน้องมันอยากเล่น
โอ้ยมิดยูมึงก็โง่
เฮ้ยไม่ได้โง่น้องมันรัก
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรวะมึงเล่นหนึ่งหนึ่งกับมันมึงได้ได้อะไรขึ้นมาวะ
เอ้าได้เล่นนะมันได้สนุกไง
ฮะ มันได้สนุกตรงไหนวะ
เฮฮาคึกคักยึกยักยึกยักจนไม่ทำกินน่ะ
พอเลิกเถอะ
มันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังไม่เดียวถกๆลูกชิ้นน่ะ
ไอ้ปลามึงเบียวเกินไปแล้วเพื่อน
ไม่เพื่อนเดี๋ยวสร้างห้องใหญ่ห้องหนึ่งเจม
ไปลุกลุกลุก
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พอไอ้หลังมึงไปเลย
ห้องใหญ่มาห้องใหญ่
ไปมึงเลิกเล่นจบ
ห้องใหญ่เข้ามาห้องใหญ่
อะไรห้องใหญ่ไหน ห้องใหญ่อะไร ห้องใหญ่อะไร มึงพูดมา
เปล่าครับ
เลิก
อุ้ยมาโอ้โหจะมาตีผมชีวิตจริงกูไม่ตีโอ้โหใส่ร้ายกูจัด มันบอกว่าถ้ามึงไม่โดมาสิบบาทกูกูจะตีมาชีวิตจริงโอ้กูไม่ทำมันหรอก
ไอ้ใครไอ้ใครคนไหนชื่ออะไร
นู่นมันตั้งชื่อของเล่นนนทวัฒน์เนี่ยมันบอกกูจะไปตีมันกูจะไปตีมันเรื่องอะไร
มึงหลอกให้เขาโดเนทบอกให้มันโอนคืนครับจบเลยครับ
ไม่ใช่น้องมันสนับสนุนให้ไปซื้อกล้องใหม่นี่
คนสนับสนุนก็คือคนสนับสนุนแต่คนที่เขาโดเนทมาเพื่อจะด่าก็ด่าเลย
รักทุกคนนะครับ love love รักทุกคนเหมือนพ่อ
เนี่ยอะไรลงคลิปได้ดูด้วยร้อย
ไอเจได
มึงก็พากันเพียวเกินไอ้เจได
ไม่เจไดมันก็รักกูอยู่
ห้องใหญ่อะไรวะกูถามจริงเหรอมึงยังจะเล่นกันอีกเหรอ
ห้องใหญ่ ห้องใหญ่คือเล่นแบบเยอะๆครับเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาเลิกพอไอ้ปาล์มเลิกได้แล้ว
นี่เห็นไหมล่ะเนี่ยมาเร็วพี่แบตจะหมดเนี่ย
ก็เรื่องของมึงช้าดิ
เห็นไหมล่ะ ตานึงเพื่อนอีกตานึง
พอเลิก
อีกตาเดียวเลย
ตาเดียวจบพอ
โอเคโอเคเพื่อน
เลิกจบ
ครับครับเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นละเดี๋ยวไปเล่น
เอาเอาไมค์กูคืนมาด้วย
เดี๋ยวไปเล่นใหม่ครับ
ไปไอ้หลังไปออก
ไม่ผมต้องไปหนึ่งกับเขาด้วย
ไปไม่ต้องหนึ่งหนึ่งหรอก
หลังพี่รักเองนะเว้ย
เลิกพอมึงอะ ไป